มหาวิทยาลัยมหาสารคามสั่งงดการเรียนการสอนเป็นเวลา ห้า วัน และเร่งทำความสะอาดมหาวิทยาลัยทั้งหมด พร้อมทั้งกำชับบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับบุคลากรที่ไปชมมวยที่สนามมวยลุมพินี ให้เฝ้าระวังเก็บตัว สิบสี่ วันค่ะ รองศาสตราจารย์ดรประยุกต์ศรีวิไลอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะได้ออกประกาศมหาวิทยาลัยมหาสารคามในเรื่องมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ฉบับที่ สี่ โดยมีใจความว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้นประกอบกับมีบุคลากรของกองส่งเสริมการวิจัยและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้เข้าร่วมรับชมมวยณเวทีลุมพินีเมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งในขณะนี้บุคลากรท่านดังกล่าวได้เฝ้าระวังอาการที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ผลเลือดเป็นปกติดีไม่มีอาการไข้สั่งเฝ้าระวังอีก สาม วันดังนั้นเพื่อลดความเสี่ยงและเป็นการเฝ้าระวังการแพร่กระจายของเชื้อโรคต่อนิสิตอาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยมหาสารคามจึงเห็นสมควรประกาศแนวทางการจัดการเรียนการสอนการเฝ้าระวังและการป้องกันให้งดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยมหาสารคามระหว่างวันอังคารที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และให้เปิดการเรียนการสอนอีกครั้งในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างนี้ให้คณะต่างๆจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์หรือแนวทางที่เหมาะสมตามวัตถุประสงค์ของรายวิชานั้นๆและให้เป็นไปตามดุลยพินิจของอาจารย์ผู้สอนให้คณะหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยจัดทำความสะอาด Big Cleaning เพื่อลดการแพร่ระบาดและสะสมของเชื้อโรคในห้องเรียนและห้องทำงานที่อยู่ภายใต้การดูแลของตนเองตั้งแต่วันอังคารที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้นิสิตและบุคลากรมหาวิทยาลัยมหาสารคามติดตามประกาศของทางมหาวิทยาลัยเป็นระยะตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ